ดูการส่งออกกันหน่อยนะคะ ปีนี้การส่งออกของไทยจะเป็นตัวเลขที่เท่าไหร่ในมุมมองนะคะของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรทค่ะ โดยทางด้านของคุณชัยชาญเจริญสุขนะคะ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงการส่งออกปีนี้ว่ามั่นใจค่ะว่าจะขยายตัวได้ที่ร้อยละ หนึ่งถึงสอง โดยมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือแตะ สิบ ล้านล้านบาทซึ่งก็มีสัญญาณที่ดีนะคะจากการเติบโตของการนำเข้าสินค้าทุน ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการส่งออกในเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็กันยายนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของเงินบาทที่แข็งค่านะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีผลไปถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงค่ะที่ต้องเฝ้าระวังในครึ่งปีหลังที่สำคัญนะคะก็คือ หนึ่ง เงินบาทแข็งค่าเร็วอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลโดยตรงต่อการส่งออกทันทีค่ะ สอง ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เช่น สหรัฐ สหภาพยุโรป และแคนาดา ตั้งกำแพงภาษีสินค้าจากจีน ทำให้สินค้าจีนเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดเอเชีย รวมถึงยังมีเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางที่ยังยืดเยื้อสาม คือปัญหาการขนส่งทางทะเลนะคะ ส่งผลให้ค่าระวางเรือของท่าเรือหลักๆอย่างตึงตัวแล้วก็ผันผวนแล้วก็มีปัญหาตู้ขนส่งสินค้า สี่ คือการเข้าถึงค่ะ แล้วก็การตัดวงเงินสินเชื่อของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะคะ ทำให้กระทบกับสภาพคล่องของธุรกิจ อย่างไรก็ตามหากว่าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเพิ่มเติม ทั้งนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยก็น่าจะเติบโตได้สักประมาณร้อยละ หนึ่งถึงสอง แน่นอนค่ะเนื่องจากความร่วมมือของภาครัฐ แล้วก็เอกชนในช่วง เจ็ด เดือนแรก ถือว่าสอบผ่านนะคะ โดยสามารถส่งออกค่ะ ได้เติบโตถึงร้อยละ สามจุดแปด โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคม ที่เติบโตเกินคาดนะคะ ที่ร้อยละ สิบห้าจุดสอง แม้จะมีปัจจัยภายนอกกดดัน ทั้งปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ยังมีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ